ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บริษัทอัลพายค่ะ ซึ่งก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เรามาสอน First Aid CPR แล้วก็ AED นะคะ สำหรับบริษัทอัลพายก็จะมีเครื่อง AED ประจำที่บริษัทค่ะ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำสำหรับการใช้เครื่อง AED ก็คือทุกเครื่องทุกยี่ห้อ ขั้นตอนการใช้งานจะเหมือนกันเลยนะคะสำหรับยี่ห้อที่บริษัทใช้อยู่ก็คือจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ซึ่งการใช้งานเนี่ยก็คือจะเหมือนกับยี่ห้ออื่นๆทั่วไป เปิดเครื่องหาให้ได้หาให้เจอค่ะว่าเครื่องมันเปิดยังไงใช้งานยังไง เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องก็จะบอกเองนะคะ ว่าขั้นตอนการใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับเครื่องนี้นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มสถานะของเครื่องนะคะ ซึ่งทุกๆ เครื่องก็จะมีปุ่มสถานะเหมือนกัน อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าพร้อมใช้งานจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหามันจะขึ้นเป็นสีแดงให้นะคะ หรือว่าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนเหลืออยู่ประมาณ 20% สุดท้าย มันก็จะเริ่มเป็นสีแดงๆขึ้นมาให้ หรือว่าถ้าเครื่องมีความผิดปกติอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะขึ้นเป็นสีแดง เราก็ต้องมาเช็คดูนะคะว่า เอ๊ะเครื่องมีความผิดปกติอะไร ในส่วนที่จะเปิดการใช้งาน อันนี้ก็อยู่ที่ปุ่ม off เห็นไหมคะ ขีดมันจะอยู่ที่ off ถ้าเกิดว่าจะใช้งานก็คือจะดึงขึ้นมาปุ๊บให้มันอยู่ที่ on เครื่องก็จะเปิดฝาออก
การใช้งานสำหรับผู้ใหญ่
มีการบอกค่ะ
ถ้าหากผู้ป่วยไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ หรือไม่หายใจ
แผ่นแปะเหมือนกันค่ะ เรา
ให้ถอดเสื้อหรือผ้าที่คลุมส่วนหน้าอกออก
แกะไม่ได้นะคะแกะปุ๊บแผ่นจะเสียนะคะ
นำชุดซองสี่เหลี่ยมออกจากฝาเครื่อง
เดี๋ยวเราต้องซื้อใช้เขาเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือ
ฉีกซองแล้วนำแผ่นขั้วไฟฟ้าออกมา
จะให้ดูค่ะว่าเปิดเครื่องเสร็จก็ติดแผ่นค่ะ
ลอกแผ่นผนึกสีฟ้าออกจากแผ่นขั้วไฟฟ้า
นี่ จะมีตำแหน่งบอก
แล้วติดแผ่นขั้วไฟฟ้า
นะคะ
ลงบนหน้าอกผู้ป่วยด้านบนขวาและล่างซ้ายตามรูป
จะมีตำแหน่งบอกค่ะเห็นไหมคะ สองตำแหน่งทุกเครื่องทุกยี่ห้อติดตำแหน่งเดียวกัน ยี่ห้อนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ
ลอกแผ่นผนึกสีฟ้าออกจากแผ่นขั้วไฟฟ้า
โอเค อันนี้ก็คือเป็น
แล้วติดแผ่นขั้วไฟฟ้า
การใช้งานค่ะอันนี้คือแบตเตอรี่ค่ะ
ลงบนหน้าอกผู้ป่วย ด้านบนขวาและล่างซ้ายตามรูป
เต็มก็คือจะมี4 ขีดนะคะ เต็มคือมี4ขีด อันนี้เขาใช้งานมาปีหนึ่งแล้ว ก็จะเหลือ3ขีดค่ะ ปกติ standby ได้อยู่ที่ประมาณ 5ปีนะคะสำหรับแบตเตอรี่
ลอกแผ่นผนึกสีฟ้าออกจากแผ่นขั้วไฟฟ้า แล้วติดแผ่นขั้วไฟฟ้าลงบนหน้าอกผู้ป่วยด้านบนขวาและ
ค่ะ ปิดล็อกลงไป เครื่องก็จะปิดปกตินะคะ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการใช้งานของเครื่อง ซึ่งจะเน้นย้ำว่าทุกเครื่องทุกยี่ห้อไม่ต้องกังวลนะคะ เครื่องก็จะบอกเราเองค่ะ เปิดเครื่องให้ได้ติดแผ่นให้เป็น แล้วหลังจากนั้นก็คือฟังเครื่องบอกเลยค่ะว่าต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมาเรียน CPR AED กันค่ะ